ผู้หญิงคนนี้ไปมู
สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับสู่
ผู้หญิงคนนี้ไปมู
วันนี้ผู้หญิงคนนี้เป็น
วันนี้ตอนนี้ผู้หญิงคนนี้เป็นไก่
ถูก
โอ้คือเหมือนไก่เกินอะ
ด้วยความเป็นไก่เทพที่เกี่ยวข้องกับไก่ก็คือ
พระหุชรามาตา เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงอะไร เดือนมิถุนายน เป็นเดือนแห่งตัวแม่ตัวมัมตัวมารดาตัวคลอดบุตรตัวให้นมลูก หรือว่าช่วงไพรมันนั่นเองจ้า
พลายมันมันไม่ได้อยู่แค่เรื่องเพศเนาะมันอยู่ที่แบบ
ใช่
เรื่องอะไรด้วยเรื่องกฎหมายเรื่องนู่นนี่นั่นมันก็มันก็เกี่ยวเรื่องเพศแต่ว่ามันก็เป็นเรื่ององค์รวม
จะบอกว่าไพรมันหรือว่าช่วงที่เป็นเดือนของชาว แอล จี บี ที คือชาว แอล จี บี ที คิว อ่ะ อยู่ในหลายด้านมากนะ เอาจริงๆแม้แต่ความเชื่อก็เป็นหนึ่งในนั้น
อืม ด้วยความเชื่อเนี่ยมันถูกผูกกับสังคมเนาะเพราะว่าเพราะว่ามนุษย์เนี่ยแหละที่อยู่รวมกันจนเป็นสังคมอะสร้างความเชื่อขึ้นมาดังนั้นเนี่ยการที่แบบถูกผูกกับสังคมอะมันก็ต้องมีเรื่องอย่างเงี้ยอยู่ด้วยแล้ววันเนี้ยเราก็จะมาพูดถึงเทพที่ถูกสร้างถูกไม่ได้ถูกสร้างถูกนำไปผูกกับเรื่องแบบนี้ก็คือ
พระแม่พระหุชระมาตากี เรามาเข้าเรื่องกันก่อนว่า พระแม่พหุชระเนี่ยเป็นใคร อ่า ตามตำนานเนาะ เขาบอกว่าเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งในอวตารขององค์พระศรีมหาอุมาเทวี หรือว่าพระแม่ปราวตีนั่นเอง อ่า พระแม่พหุชระเนี่ย อย่างที่บอก พระแม่เนี่ยเป็นที่นับถือกันมากในหมู่คนที่ อ่า ในหมู่คนที่ เอ่อ ที่คนอินเดียเนี่ยเรียกกันว่าฮิจรา คนกลุ่มนี้เนี่ย ก็คือตัวแม่เลยอ่ะ ตัวแม่ตัวมัมตัวมารดา หรือว่ากระเทยนั่นเอง เขาบอกกัน เขาว่ากันว่าสังคมยุคสมัยใหม่หรือว่าปัจจุบันเนี่ย เขาเชื่อกันว่าพระแม่เนี่ยเป็นเทวีผู้อุปถัมภ์ชาว แอล จี บี ที คิว ตำนานกำเนิดของพระแม่เนี่ยกล่าวว่าเดิมทีเนี่ยพระแม่ถือกำเนิดในตระกูลนักรบที่ชาวฮินดูเนี่ยหรือว่าคนอินเดียเนี่ยเรียกกันว่าวรรณจรัน วันนี้วันหนึ่ง วันนั้นแหละ วันไหนก็ไม่รู้ วันนั้นแหละ ขณะที่คณะของพระแม่เนี่ยหรือว่าเหล่านักรบถูกจู่โจมโดยขุนโจรนามว่าบาพิยะนั่นเอง ขุนโจรผู้นี้เนี่ยคงจะเก่งกาจไม่เบา เราได้สั่ง
เออ
ก็ได้สังหารคนที่ติดตามพระแม่เนี่ยจนหมด บ้างก็ว่าเหลือพระแม่กับน้องสาวอีกคน แต่ก็สู้ขุนโจรไม่ได้ แล้วโจรใจสามบาพิยะเนี่ยพยายามจะร่วงละเมิดพระแม่
อืม
พระแม่เนี่ย กำเนิดในวรรณะสูงอันเป็นวรรณะนักรบนั่นเอง มีหรือจะยอมให้โจรถอยมาย่ำยี เรามันตัวแม่อย่ามาย่ำยีเราอีบ้า ว่าสู้ไม่ได้ ก็ขอทำลายความเป็นหญิงด้วยมือตัวเอง พระแม่จึงตัดสินใจใช้ดาบเฉือนทันตนเองทิ้งขุนโจร จนขุนโจรเนี่ยถึงกับตะลึงไปเลยว้ายกรรมการอึ้ง ในขณะนั้นเอง พระแม่ก็ถือกำเนิดในร่างใหม่ ก็คือคาดตัวเองปุ๊บชัก ไม่นะ แล้วก็ กำเนิดในร่างใหม่ที่มีนามว่าพระแม่พหุชระนั่นเอง เทวีผู้มีฤทธิ์มีหลายกรด้วยอันอันแสดงถึงฤทธิเดชเดชาทั้งหลาย บางก็ว่าพระแม่มีสี่กร บางก็ว่าพระแม่มีหกกร ล้วนถืออาวุธร้ายสัญลักษณ์ที่สำคัญคือพระแม่จะทรงบนหลังไก่นั่นเอง ไก่เนี่ยแสดงถึงความบริสุทธิ์ ทุกคนอาจจะคิดว่าว้ายทำไมตำนานมัน dark เวอร์หน่อยมาก แต่ถ้าลองคิดดูแล้วเนี่ย ตำนานการการกำเนิดของพระแม่เนี่ย คือยังดู feel ยังน้อยกว่าตำนานของพระแม่ทุรคาและพระแม่กาลีเนาะ เพราะว่าพระแม่ทั้งสององค์เนี่ย คือกำเนิดตอนที่อสูรมั่นมั่นมาบูลลี่บนสวรรค์ คือมามั่นบนสวรรค์พระแม่จึงเกิดด้วยความโกรธนั่นเอง คนอาจจะคิดว่าอ่ะ ในตำนานไม่เห็นมีกล่าวถึงชาวฮิจราเลยหรือว่ากระเทยตัวแม่ทั้งหลายเนี่ย ทำไมไม่มีอ่ะ เราจะมา อีกตำนานหนึ่ง ตำนานที่เล่าต่อจากตำนานที่พระแม่ถือกำเนิดขึ้นมาเนาะก็คือตำนานนี้เกี่ยวกับชาวฮิจราเลยตำนานเนี้ยเล่าว่าหลังจากที่โจรเนี่ยเห็นพระแม่เชื่อตัวเองเนาะอีโจรบาพิยะเนี่ยก็หันมาเริ่มมาเลื่อมใสศรัทธาติดตามเป็นสาวกของพระแม่แถมยังหันมาสวมชุดเป็นสตรี คือ พอพระแม่เนี่ยเฉือนตัวเองปุ๊บในเมื่อมึงมาดูถูกผู้หญิงใช่ไหมงั้นมึงก็ต้องมาเป็นสาวกก็เลยมีความเลื่อมใสในพระแม่มากจึงติดตามเป็นสาวกเนาะ แถมยังหันมาสวมชุดเป็นสตรีคือแต่งหญิงเลยตึ้มคือแต่งหญิงเลยตัวแม่จากจากชายแท้แล้วเหมือนโจรใต้อะแต่งแดรกเลยใส่ชุดสาลีสีชมพูอะเต้นอะโจโจ้พึมพรึมโซกระตึมยุบเมยอะ ลูก โดยทำตัวเหมือนผู้หญิงเลย เรียกว่างานนี้เนี่ย ทั้งพระแม่ทิ้งสภาพความเป็นหญิงโดยการเฉือนทันตัวเองเนาะ และบาพิยะเนี่ยอีโจรเนี่ยก็เลยละทิ้งความเป็นชายแต่งกายเป็นตัวแม่ แต่งแดรกเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกคนอาจจะงงว่าเอ้าเปลี่ยนพระแม่เปลี่ยนแปลงยังไง ทุกคนจะบอกว่า พระแม่ตอนเป็นวรรณะ ตอนเป็นวรรณะนักรบเพราะว่าส่วนมากเนี่ยนักรบทางอินเดียเนี่ยเขาจะให้นักรบเป็นผู้ชายเท่านั้นใช่ไหมแล้วพระแม่เนี่ยเป็นชายมาก่อนการที่เฉือนทันตัวเองเนี่ยถือกำเนิดเป็นเทวีขึ้นมา ใช่ ก็เลยเกี่ยวกับชาวฮิจรานั่นเอง และยี่โจรเนี่ย ก็เลื่อมใสไง แต่งตัวเป็นตัวแม่เลย ถูก
มันมันมันดูเป็นการไอ้นี่สังคมเหมือนกันนะตำนานแบบ
เหมือนเป็นการเรียกร้องของ อ่า เป็นการเรียกร้องเหมือนในปัจจุบันเลย คือชาว แอล จี บี ที คิว เนี่ย ก็อยากเรียกร้องเหมือนกัน
จริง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 อ่ะโจรโจรอยากขอเอาละแต่ว่า กลัว
ถูก พอเห็นพระแม่ปุ๊บ อ่ะ ตัวแม่มาละ ตัวลูกตามหน่อย ใส่สาลีช่ำ ถูก ตำนานนี้จึ้ง บอกเลย โคตรจะพุ่ง แต่ทุกคนอาจจะงงว่า อ่า คน คนจะไม่ค่อยรู้จัก เพราะว่า พระแม่เนี่ย เนาะ ความที่เป็นอวตาร คนอาจจะไม่ค่อยรู้จัก เป็นสตอรี่นิดๆ ขององค์พระแม่ปารวตี เลยมีตำนานไม่มาก อืม ใช่ คนก็เลยไม่ค่อยเห็น แต่ถามว่า แต่ถามว่าคนไทยอ่ะรู้จักไหม คนไทยรู้จักนะ ส่วนมาก เขาจะเรียกกันว่า พระแม่อุมาขี่ไก่ เพราะคนส่วนมากไม่รู้ เพราะเห็นหน้าตาเหมือนพระแม่ใส่ชุดสีแดง ถือตีศูนย์ ทุกคนก็จะคิดเป็นพระแม่อุมา แต่ก็คือพระแม่อุมานั่นแหละ ใช่ แต่ให้เป็นอวตารอีก ร่างหนึ่ง เรามากันที่เทวลักษณะของพระแม่พหุชระมาตากีหรือว่าตัวแม่ตัวมัมตัวมาดาของชาวฮิจรา ทุกคนจะเห็นว่าพระแม่นั้นมีสี่กร สี่พระกรเนี่ย พระกรแรกเนาะ พระหัตถ์ซ้าย พระหัตถ์ซ้ายประทานพร พระหัตถ์ขวาถือตีศูนย์ พระหัตถ์ซ้ายด้านบนถือดาบ ยาว พระหัตถ์ขวาด้านบนถือคัมภีร์ ใช่ ประทับมาเหนือไก่ตัวผู้ หรือว่าไก่แจ้นั่นเอง บางก็ว่าเป็น อ่า ไก่ฟ้า
ตั้งแต่ที่แบบพูดมาเนี่ยเราเข้าใจได้เลยว่าถูกนับถือมากในกลุ่มของชาวฮิจราเนาะแต่ว่ากลุ่มคนทั่วไปอ่ะ
เอาจริง พระแม่เมตตาทุกเพศ ทุกเพศว่ะ ทุกเพศ ทุกวัย ใช่ ไม่ ไม่จำเป็นว่าแบบ อุ๊ย ต้องเป็น แอล จี บี ที หรอ หรือว่าเป็นกระเทยตัวแม่ ต้องขอ ไม่ใช่ ทุกคนขอพรพระแม่ได้ เพราะว่าพระแม่ก็คือพระแม่เนาะ อืม
แต่ว่าแบบ เห็นแบบที่เขาแบบโอ้ยฮิจาให้พรได้อะไรเงี้ยแต่ว่าไออินเดียเขาก็ไม่ได้ เปิดโอกาสให้ฮิจาขนาดนั้นนะเนาะ
อืม บางคนไล่ด้วยซ้ำค่ะ
อืม ก็แปลกที่แบบนับถือพระแม่แต่ก็ไม่ได้อันนี้มันอาจจะเป็นแบบบริบททางสังคม ของเขา
อืมแต่จะบอกว่า ทุกคนอาจจะคิดว่า ฮิจราเนี่ย วาจาสิทธิ์ก็จริงเนาะ ที่เขาบอกกันว่าให้พรได้อะไรแบบเนี้ย คือจะบอกว่า เอ้า ให้พรต้องให้เงินเท่านั้นไหม จะถามว่ามันก็ไอ้นี่เนาะมันคือการหากินของเขาอะเนาะใช่ แต่ถามว่าถ้าไม่ให้เขาเขาจะสาปแช่งเหมือนที่บอกไหมก็ไม่ทีเดียวคือเขาก็ต้องมีความเป็นคนเนาะ
อืม
เออใช่อย่าเข้าใจผิดทุกคนอาจคิดว่าแบบอุ๊ย ถ้าไม่ให้เงิน ยายตัวแม่ จะสาปแช่งฉันหรือเปล่าเนี่ยฉันกลัวตายไม่ใช่ค่ะ คือถ้าไม่มีก็ไม่บอกว่าอ๋อไม่มีฉันไม่มีเออชีก็ไปปกติ บทบูชาพระแม่พหุชระ โอมมหาเทวียวิทมหิปหุชราเยยติมหิตันโนสักติปโชตยา และต่อด้วย โอมกากยายนายวิมหิ กัญญากุมารีมาดีมหิ ตันโนตรุกีพระโจตยา ก็ อี พี นี้ขอขอบคุณแบบอินเตอร์หน่อย Hi guys, thank you you uh, thank you for watching my channel YaipuudDeeDee Yes, thank you slay Bye bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ไก่จ๋า ได้ยินไหม ผู้หญิงคนนี้ไปมู